วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องโรควัยทองนะครับโรควัยทองเนี่ย มันเกิดจาก ผู้หญิงนะครับที่มีอายุตั้งแต่ 45 ปีจนถึง ขึ้นไปนะครับโรคนี้เกิดมาจากการที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับ มันจะไม่มีเพราะมันจะหมดไปเพราะพอฮอร์โมนเอสโตรเจนตัวนี้หมดไปก็ทำให้การตกไข่ของผู้หญิงซึ่งจะมีเดือนละครั้งเนี่ยมันไม่มีการตกก็ทำให้เมนหายไป เพราะสิ่งตัวเจ้าฮอร์โมนตัวนี้หายไป สิ่งที่ตามมาก็ทำให้ผู้หญิงเนี่ยนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในร่างกายนะครับเช่นมีอาการร้อนวูบวาบโดยเฉพาะส่วนบนของร่างกายในตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ผิวหนังก็จะแห้งเหี่ยว นะครับช่องคลอดก็จะแห้งนะครับไม่ชุ่มฉ่ำแล้วที่สำคัญก็คือทำให้กระดูกเนี่ยเปราะเนื่องจากกระดูกก็จะบาง นะครับพอหกล้มลงมาก็จะเกิดกระดูกหัก แล้วก็ต้องทำการผ่าตัดและเกิดความวุ่นวายขึ้นมาอีกมากมายก่ายกองทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดจากการที่ร่างกายขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน นะครับ ทีนี้พอเราบรรทานฮอร์โมนเอสโตรเจน โดยทั่วๆไปก็จะเกิดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง นะครับต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ นะครับทีนี้ในสมุนไพรของไทยเราเนี่ยนะครับมันมีสารตัวหนึ่ง ก็เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจน เป็นสารที่สกัดมาจากกวาวเครือขาว นะครับไอ้เจ้ากวาวเครือขาวหรือเจ้ากวาวเครือขาวจีนนะครับชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Pueraria mirifica กับ Pueraria lobata ทั้งสองตัวได้สารสกัดออกมาเหมือนกัน โดยสารสกัดทั้งสองตัวนี้นะครับ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และรวมถึงกระทรวงกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับรวมไปถึง journal ของต่างประเทศได้ทำการวิจัยเรื่องของพิษวิทยาในสารสกัดตัวนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้มีคำกล่าวหรือคำอ้างถึงความไม่ปลอดภัยของสารตัวนี้ค่อนข้างสูงมาก นะครับ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เลยได้ทำการวิจัยโดยใช้สารสกัดจากกวาวเครือขาวตรงนี้ในขนาดถึง100 มิลลิกรัม ให้หนูกินเป็นเวลา4 เดือน สรุปได้ว่าไม่เกิดพยาธิสภาพใดๆแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการเป็นพิษ นอกจากนั้นนะครับในต่างประเทศ journal อีกจำนวนเยอะมากได้พูดถึงโดยการใช้สารสกัดของกวาวเครือขาวในจำนวนถึง200 มิลลิกรัมมากกว่าของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อีก1เท่าตัว ก็สรุปว่าไม่เกิด toxic หรือไม่เกิดพิษวิทยาใดๆความปลอดภัยตัวนี้จึงค่อนข้างสูง และสารสกัดตัวนี้นะครับมีโครงสร้างคล้ายๆกันกับฮอร์โมนเอสโตรเจนแต่ขนาดเล็กกว่า เพราะมันตกลงมาใน receptor ที่ร่างกายรับมามันก็กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนกลับมาได้ก็เลยทำให้มันสามารถทดแทนการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงในวัยทองนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับพอร่างกายมีฮอร์โมนเอสโตรเจนกลับมาสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรก็คือว่าความมีน้ำมีนวล โรคอาการที่ก็เรียกว่า hot flash หรือร้อนๆหนาวๆในตอนกลางคืนนะครับมันก็จะหายไป นะครับแล้วนอกเหนือจากนั้น กระดูกที่เคยเปราะ การ กระดูกที่เคยเปราะจากกาดวัยนะครับคือพอวัยพอเข้า30ปีจะเป็นช่วงพีคที่ก็เรียกว่าความสมบูรณ์ทางเพศเนี่ยหรือว่าเจริญพันธุ์สูงสุดหลังจากนั้นก็ค่อยๆลดลงมาตอนที่40ปี50ปีขณะที่ลดลงเหล่านี้ก็ทำให้การสึกหรอของการสึกกร่อนของกระดูกเนี่ยพลอยลดหรือพลอยบางลงไปด้วย พอเกิดการหกล้มหรือเกิดอะไรเนี่ยมันจึงสามารถหักหรือเปราะได้ง่ายพอเราให้ฮอร์โมนที่เป็นทดแทนจากพืชตรงนี้เข้าไปก็เลยทำให้การสึกกร่อนของกระดูกเนี่ยช้าลงด้วยมันจึงเกิดผลดีกับผู้หญิงมากมายนะครับแล้วก็ รวมถึง ใบหน้าที่เคยแห้งเหี่ยวนะครับก็จะสดชื่นขึ้นอารมณ์ที่แปรปรวนทั้งหลายก็จะกลับมาสู่ภาวะปกติ นะครับอาการร้อนๆหนาวๆก็จะหายไปนี่คือข้อดีของฮอร์โมน สารสกัดจากกวาวเครือขาวซึ่งเราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนโดยที่มีสารสำคัญอยู่2ตัวคืออันที่1คือสารที่เราเรียกว่าไอโซฟลาโวนกับตัวที่2อีกตัวหนึ่งคือสารที่เราเรียกว่าพูเออร์ลาลินครับ